สวัสดีครับ
หมดเวลาตอน6:48 ตอนนี้ 6:34
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ชื่อเกมอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็คุยไลน์โน้ตบุ๊กเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม
งง
ทำ YouTube ไง
งง
งงอะไร
งงมาก <laughs> มันพูดคนเดียวอ่ะ
งงมากเลยงงมากเลยค่ะ
อยู่
ไม่รู้คนเดียว
เวลามีเสียงวันนี้มันแปลกๆ ช่องไม่เคยมีเสียงแบบนี้ แล้ววันนี้จีโน่ก็ไม่มาใช่
ก็คุยไปเล่นไปมันก็กวนประสาทอย่างนี้นี่แหละ
ช่องรอบนี้จีโน่ไม่มา จีโน่มันไม่มา เรื่องของมัน โอ้ มากันเพียบเลย ระเบิดก่อนเลย missile ตุ้ม หายหมด มากันอีก กวนส้นจะเขาเรียกว่ากวนส้นตี ตีตัวหลังก่อน น่ารำคาญ โอเค ระเบิดเวลาตุ้ม ระเบิดดิ ไม่โดนอีก บันไลและคราวนี้ โยน โยน โยนทุกอย่างที่มี เพียง โยนระเบิดด้วย ตุ้ม ทำอะไรไม่ได้เลย เอาไทเซอราท็อปฉันไปกินก่อน เอาอาหารจานว่างฉันไปกินก่อน
คืออะไรอะงงอะ
เล่นเกมไงอัดคลิป เอากดผิด การอัดคลิป YouTube ถ้าเราไม่พูดมันจะไม่มีเสียงอะไรเลย เพราะฉะนั้นต้องพูด
บอกชื่อช่องมาหน่อยดีอยากเข้าไปดูอ่ะ
Manop25 M ใหญ่นะ
พิมพ์มาในไลน์พิมพ์มาในไลน์
คือตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่
เออพิมพ์ง่ายกว่า
พิมพ์ไม่ได้ หินยักษ์ชนมันเลย
เฮ้นะ
เยี่ยม หินยักษ์ชนแต่สนามฉันไม่มีตัวอะไรมาตีเนี่ย โอ้ไม่ว่ามูชินเดอยู่ มาเร็วๆไทเซอร์ท็อปไปตั้งปากกาตรงข้างหน้ามัน เตรียมตัวทีบมัน
เฮ้ยโมบายเปิดไมค์แล้ว
กว่าจะเปิด
อะไรอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะ
โอ้โหเสียง
<coughs> อะไรอะอะไร
โมบายโควิดอะ
โอ้โห
เออเสียง
โควิด
เฮ้ย
ไม่ใช่โควิดมั้งไม่ใช่โควิดมั้ง
อะ
เมื่อกี้เล่นเกมแล้วลง
อ๋อเหรอ
YouTube อะโดนไอตัวหนึ่งตัวที่เป็นถือไฟอะตีทีนึงไอตัวถึกสุดฉันเกือบตาย
งง
เราไม่ใช่โควิดนะเราไม่เป็นโควิดเราไม่ได้เป็นหรอมั้งนะ
โอเคเล่นต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเราว่าใช่อ่ะเสียงเราตอนเป็นโควิดก็อย่างเงี้ย
เหลือเวลาอีกกี่นาทีนับถอยหลัง
ที่ลง story IG ว่าเจ็บคอมาก
เหลือนับถอยหลังอีกกี่นาที
เราขี้เกียจเป็นโควิด
เหลืออีก11 นาที
เยี่ยม
11 วิ
อัดยาวๆไป11 วิ11 นาทีใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ไม่เหลือ11 นาทีตอนนี้เหลืออีกแค่4
เออ
นาที อีกแค่10 นาที
ตอนนี้เหลือ10
เออ
นาทีแล้ว
โอเคจะเดาถูก โอ้ มาอะไรกันชุลมุนชุลตุงขนาดนี้ จะมากันเยอะเกินไปแล้วนะรำคาญ
กองตก
โยนหินใส่มัน แปะ ซ้ำด้วย เฮ้ยอย่างนี้ต้องส่ง raptor ก่อนละไม่งั้นตาย โอ้ไอตัวหอกมา
พิมพ์ชื่อกลุ่มมาในไลน์ดี
โอเคแป๊บนึง ขอ
กลุ่มอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีชื่อกลุ่มพิมพ์ชื่อไอเนี่ย
เกิดเรื่องชิบหายไปหมดแล้วมันมากัน
งงกลุ่มอะไร
ชื่อช่องใน YouTube อะ
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยพูดผิดได้ไหมล่ะ
เกือบตายรอบสองเอาชนะแล้ว
ไม่ได้มั้ง
ทำไมอ่ะ
ทำไมรอบนี้ชนะไวจังอะ
ทำไมไม่ได้
ชีวิตนี้มันเศร้า
คือวันเนี้ย ที่ไปเรียนวันเสาร์อ่ะ คือเราขโมยน้ำแดงกุมารไปกินนี่เราผิดไหมอ่ะ
ผิด
ฮะ
เหมือนซานต้าเลย
เราขโมยน้ำแดงกุมารไปกิน
น้ำแดงกูมาร
อยู่โรงเรียนขโมยน้ำแดงกุมารไป
กุมา
กุมารไง
กิน
ก็เรียกสั้นๆว่ากุมาร
รนั่นแหละ
กุมาร
ผิดโคตรโคตรผิดมาก
กุมาร
จริงเหรอ
ผิดโคตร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 
ไม่ ต่างจากซานต้าเลย
เขาไปไหว้เจ้าแต่ว่ากระจังมากินเนี่ยนะ
กินน้ำพืชกินน้ำพืชอะไร จะว่านะลงคลิปนี้ไปมีดราม่าแน่เลยวะ
เฮ้ยไข่อร่อยมากเลยอะ
จะว่าลงคลิปนี้ไปมีดราม่าแน่เลย
อุ้ยเสียงตัวอะไรวะ
แมว
เฮ้ย
มันเดินมา
จะว่า
อยากเห็นอะ
ลงคลิปนี้ไปมีดราม่าแน่เลยวะ
อยากเห็นนะครับพี่อยากเห็นนะครับ
แม วสามสี
เอ๊ะจะว่าลงคลิปนี้ไปมีดราม่า
เสียงมันแบบ
ทำไมกล้องมันไม่เปิด
แน่เลยวะ
เหมือนโดนเชือดอะ
วะ
จะว่า
ทำไมกล้องมันไม่เปิดอ่ะ ไอ้กระจัง
ลงคลิปนี้ไปมีดราม่าแน่เลยวะ จะว่าลงคลิปนี้ไปมีดราม่าแน่เลย
ดราม่าอะไรงง
แย่งน้ำแดงกูหวานกิน
มีคนดูเป่ามานพถามจริงโห
มีเอาดูเช็คดิมีตั้ง22 คน
กี่คน แค่
เฮ้ยเขา
เฮ้ยแค่มีคนดูก็ดีใจแล้วเว้ย
คนดูกี่คนนะมานพ
22
22
อย่ามีเลยถ้ามีแค่นี้อย่ามีเลย
สุดยอด
สุดยอดเลยครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวฉันตายยกตีแล้วแป๊บนึง
เออ
ตัวที่ฉันพัฒนามาพัฒนาได้ไม่ได้เรื่องเลยไม่เก่งขึ้นเลย ใครเป็นบ้าวะ แรปเตอร์ตีมันดิ ในสุดแรปเตอร์ก็ช่วยชีวิตฉันอีกรอบโอ้รอบสองกันนะไอ้แรปเตอร์ คน
มาฟังมานพคุยคนเดียวกันครับทุกคน
สปูเตอร์ยิงมันสปูเตอร์ยิงมันก็มันยิงดิอย่าหยุด ยิงมัน กูก็ยิงไงยิง
เขาเรียกว่า how to คุยกับเพื่อนยังไงให้เหมือนคุยคนเดียว
เอาแตกเอาสปูเตอร์กู ตอนแรกว่าช่วงนี้จะไม่มีคำหยาบฉันว่ามันต้องมีบ้างแหละ มาแล้วตัวเคลียร์
นับ นับอุนจิ
เกมฉัน
โอทีรูด
ตัวเคลียร์เกมฉันมาแล้ว
นับ อุ้ยขอดูแมวหน่อยดิ
เอาไปเด็ดเอาไปเด็ด
นะ
ขอดูแมวหน่อย
มันไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยว
เออลากมันมาลากมันมา
เวลาหมดแล้วบอกฉันด้วยนะเวลาหมดแล้ว
อย่า
มานพเงียบก่อนปิดไมค์ไปก่อนได้ไหมมานพคือแบบหูจะแตก
บอกฉันด้วย ไม่ได้ เพราะฉันต้องทำ YouTube
อุ้ย อ้วนดีน่าจับยากนะเนี่ย อุ้ยภาพค้าง
มันไม่ได้ค้าง
โอ้โหหน้ามันกวนเท้ามากเลยอะ โอ้ยโควิด
เอ้ยถ้าเวลาครบ14 นาทีแล้วบอกด้วยเหลืออีกกี่นาที
ไม่รู้แต่ที่รู้ไมค์ค้างไปแล้ว เออเออมาแล้วมาแล้วโอ้
ไม่ เหลืออีกกี่นาที
อะไร
เหลือเวลาอีกกี่นาที
เขาเลิกจับเวลาไปแล้วอะ
อ้าว
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มานพถึงกับเอ๋อเลย
ฉันจับได้อยู่ฉันจับได้อยู่ตอนนี้เวลานี้
จับได้อยู่แล้วให้จับให้ไหม
เมื่อกี้เขาหลุดออกไปแล้วเขาเผลอไปลบไอ้หน้านาฬิกามันก็หยุดจับ
4 นาที 4 นาที 4 นาที4 นาทีอีก4 นาที เวลาคลิปน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันค่อยมาลง
แย่ทำไมมันเร็วจังวะ 10 นาทีอะ
ฉัน
ฮามา
เราเหลือ
ลงคลิปเพิ่มได้ไม่
นพ
4 นาทีแล้วอะ
เป็นไร ไม่เป็นไรคลิปเวลาน้อยแล้วไงฉันลงคลิปเพิ่มได้ใครกลัวที่ไหนอะ มีดราม่ามีดราม่าฉันสนนะตรงๆ
งงนะ ขอโทษที่ได้ยินมีดราม่าว่าบิดามากนะ
<laughs>
คือแบบ
บิดามา
บิดามากอะ
บิดามากว้า
นะโมปิดกล้องมาถึงได้ปะ
เห็นได้นะบอกแล้วแบบ
เดี๋ยวนึกว่าเนท
ดราม่า
เห็นได้ กูเริ่มกลัวช่องมีดราม่าแล้ว
ดราม่า
เริ่มกลัวแล้ว
บิดามาก
บิดามา บิดา
ขำอร่อยมากเลยอะ
เขาบอกคุณอร่อยอะ
ลูกโค
อย่าทำเสียงอย่างนี้นั่น
อ่ะถ้างั้นคลิปนี้เป็นแค่นี้กันสวัสดีครับ
อย่างนี้
สวัสดีครับ